วันนี้พามาชมท้องปลาแซลมอนนะคะ ที่ขายเป็นตันๆตู้ๆขายแบบนี้ค่ะ ท้องปลาแซลมอนนะคะ อยู่ในถุงแวคคัมหรือสูญญากาศนะคะบรรจุนะคะ 1,000 กรัมค่ะ โอเคนะคะไซส์นะคะ 3-5 เซนนะคะไซส์จะค่อนข้างใหญ่นะคะ แต่ว่าที่หน้าซองจะไม่บรรจุจะไม่ระบุนะคะว่า 3-5 เซนแต่ว่าเป็นไซส์ใหญ่ค่ะ เป็นท้องปลานะคะเกรดดีพรีเมียมผลิตจากสายพันธุ์แอตแลนติกนะคะ1กล่องมี 1,000 กรัม1ถุงมี 1,000 กรัม 1 กล่องมีทั้งหมด 10 แพ็คนะคะแล้วก็อันนี้คือตัวสภาพนะคะ หลังจากที่ละลายแล้วนะคะ ความสวยค่ะของสินค้ายังคงอยู่ตามปกตินะคะ นี่นะคะ ลายเส้นความมันความนุ่มนะคะ ยังอยู่ครบค่ะ เพราะว่าเราบรรจุในถุงแวคคัมอย่างดีนะคะค่ะ มาให้ดูกันนะคะ อันนี้คือ1แพ็คนะคะ โอ้โห สีสวยมากนะคะ เหตุที่เราใช้ถุงแวคคัมนะคะ อันนี้คือผลของมันค่ะนะคะ สีนะคะยังคงอยู่ตามปกตินะคะ เราก็เคล็ดลับนะคะ วิธีการละลายนะคะ ถ้าเกิดจะล้างนะคะ ให้ล้างในน้ำอุณหภูมิเย็นจัดนะคะ ในน้ำแข็งนะคะ เพื่อที่ทำให้เนื้อนะคะ ไม่ช็อกนะคะ และคงความนุ่มอยู่แบบนี้ค่ะ ลดความคาวด้วยค่ะ อันนี้คือท้องปลาแซลมอนป้ายน้ำเงินค่ะ